สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบคุณอะไรคะ
จันเพนค่ะ
ค่ะนามสกุลอะไรคะ
จันเพนเยื่อใยนะคะตาตาต่ออาตาค่ะ
อ๋อค่ะคุณตาอยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่หนองละลอกค่ะอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองเนี่ยค่ะ
หนองระลอกอำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ
ค่ะ
คุณตารู้จักไคโตซานน้ำดำPCได้ยังไงคะ
ก็เริ่มต้นจากการใช้ปุ๋ยก่อนนะคะ
ค่ะ
ใช้ปุ๋ยสูตรเร่งต้นใช้ปุ๋ย เกี่ยวกับยางพาราเกี่ยวกับสวนผลไม้ก่อน พอใช้ปุ๋ยเสร็จต่อมาก็มีไคโตซานน้ำดำก็ใช้ต่อมาค่ะ
ค่ะ เอ๊ะแล้วคุณตานำมาใช้กับสวนอะไรบ้างคะ
ไคโตซานน้ำดำก็จะใช้เกี่ยวกับสวนไม้ผลเกี่ยวกับสวนยาง
ค่ะ ไม้ผลของคุณตามีอะไรบ้างคะ
ไม้ผลก็จะมีมังคุดมีเงาะมีทุเรียนแล้วก็จะมีพวกมะนาวมีขนุนอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ แสดงว่า
ก็จะหลากหลาย
นำไปใช้ได้หมดเลยหลากหลายเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ แล้วใช้มานานเท่าไหร่แล้วคะคุณตา
ก็ ไคโตซานนี้ก็ใช้มาประมาณ2 หรือ 3 ปีนะค่ะ
อ๋อ2 หรือ 3 ปี
ใช้เกี่ยวกับสวนยางมาก่อนค่ะแล้วก็มาใช้ในสวนไม้ผล
ค่ะ ค่ะ เอ๊ะแล้วตอนนั้นที่ใช้กับสวนยางเนี่ย ไม่ทราบก่อนที่จะใช้เนี่ยเจอปัญหาอะไรมาคะ
ก็ปัญหาก็คือช่วงฤดูฝนเนี่ยยางมันจะหน้ามันจะดำลักษณะเป็นเชื้อราค่ะแล้วก็ยางก็คือหน้าตายเวลาที่เรากรีดแล้วเนี่ยน้ำยางไม่ออกอะค่ะไม่มีน้ำยางไหลออกมา
ค่ะ
ค่ะ ก็ได้รับการแนะนำจากเจ้าของก็คือค
ค่ะลุงอ้วน
ุณสรุตเนี่ยป้าค่ะป้าอ้วนเนี่ยก็แนะนำให้ลองเอามาใช้ดูก็เลยลองทดลองใช้ก่อนพอต่อมาเห็นว่ามันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีก็ซื้อเป็นถังใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 คุณตาคะ แล้วช่วงระหว่างที่ใช้แก้ปัญหาเนี่ยนานไหมคะ
ก็จะประมาณสัก45 วันขึ้นไปอะค่ะ
อ๋อ ก็จะเห็นผล
ค่ะ
ค่ะ แล้วนำไปใช้กับไม้ผลต่างๆ เนี่ยนะคะ คุณตาใช้ยังไงคะ
ก็ใช้ผสมน้ำก็คือมันจะมีอัตราการผสมเนี่ยข้างกล่องข้างแกลลอนเนี่ยมันจะบอกอยู่แล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็จะดูตามอัตราส่วนนั้นแล้วก็ผสมแล้วก็พ่นกับสวนเนี่ยค่ะก็พ่นไปในต้นไม้เลย
อ๋อ อ๋อ วิธีการใช้ก็ง่ายๆเลยนำมาผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดพ่น
ง่ายๆค่ะง่ายๆค่ะง่ายๆฉีดพ่น
ค่ะ ค่ะ แล้ว ความประทับใจนะคะ ที่ใช้ไคโตซานน้ำดำPCเนี่ย อยากจะให้เล่ากับเพื่อนๆชาวเกษตรกรได้รับฟังกันนะคะ
ค่ะก็สำหรับการใช้ไคโตซานน้ำดำกับสวนยางพารา ก็คือหนึ่งมันก็จะทำให้เปลือกยางนิ่มเวลาคนงานกรีดยางเนี่ยเปลือกมันนิ่มเวลากรีดมันก็จะไม่เข้าไปเนื้อในใช่ไหมคะต้นยางเราก็ไม่เสียสองก็คือลักษณะของการเป็นเชื้อราในฤดูฝนเนี่ยมันก็คือจะทำให้ต้นยางของเราไม่เป็นเชื้อราเมื่อไม่เป็นเชื้อรามันก็ไม่มีโรคเราก็ไม่ต้องไปแก้ปัญหาเรื่องโรคอีก
ค่ะ อืม
แล้วก็สามทำให้น้ำยางเนี่ยออกสม่ำเสมอ อัตราการใช้ก็อาจจะเดือนละครั้งหรือ45วันครั้งก็ดูแล้วแต่โอกาสที่เหมาะสมในแต่ละสวนนะคะในแต่ละที่
ค่ะ
ค่ะอันนี้คือเกี่ยวกับสวนยางพารา กับสวนไม้ผล นี่ก็เช่นเดียวกันนะคือถ้าเราต้องการที่จะทำใบให้เขาสวยใช่ไหมคะอย่างฤดูการที่เราเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องการบำรุงต้นเมื่อเราใส่ปุ๋ยเสร็จเรียบร้อยประมาณสักเดือนหนึ่งก็จะใช้ฉีดพ่น
ค่ะ
ก็ฉีดพ่นรอบๆต้น เขาก็จะทำให้ใบของต้นไม้เนี่ยก็คือจะสวยใบจะมันใบจะเขียวเขียวเขียวเหมือนเขียวดำอย่างนั้นนะแล้วก็จะมันสวยก็คือสร้างใบก่อนพอสร้างใบเสร็จในช่วงที่ออกผลเราก็คือฉีดก็เหมือนกันค่ะอาจจะเดือนละครั้งหรือ15
ค่ะ
วันครั้งก็แล้วแต่โอกาสก็คือจะแล้วแต่ช่วงที่ ว่างสะดวกด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วผลผลิตล่ะคะคุณตาพอใจไหมจากก่อนที่เราจะใช้ไคโตซานน้ำดำPCแล้วมาใช้น้ำไคโตซานน้ำดำPCเนี่ยค่ะผลผลิตมันต่างกันยังไงคะผลผลิตอะค่ะ
สวนยาง
ใช้ทั้งสวนยางทั้งไม้ผลที่คุณตาปลูกเนี่ยค่ะ
ค่ะก็สำหรับสวนยางก็มันจะทำให้น้ำยางของเราเนี่ยออกสม่ำเสมอ ไม่ว่าจะเป็นช่วงฤดู ฝนฤดูหนาวหรือฤดูแล้งก่อนปิดงวดยางเนี่ยน้ำยางคือมันก็จะออกสม่ำเสมอมันจะไม่มีลดหายไปจะไม่มีอะไรเงี้ยคือมันก็อาจจะหายมั่งในอัตราส่วนที่เหมาะสมเช่นว่า
ค่ะ
อาจจะหายไปช่วง 3-5 กิโลอย่างเงี้ยมันก็ไม่น่าตกใจใช่ไหมคะก็แสดงยางของเราเนี่ยออกดีออกสม่ำเสมออย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็เลยประทับใจก็ใช้ต่อมาเรื่อยๆ
แล้วสำหรับไม้ผลที่ปลูกเนี่ยผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมคะ
คือผลผลิตเนี่ย ก็ดีแต่ที่ประทับใจก็คือ ความอร่อยความหวานของผลไม้เพราะว่าเวลาขายเนี่ย
อ่า
เวลาขายเนี่ยคือลูกค้าจะติดใจแล้วที่สวนเนี่ยคือเราไม่ต้องไปเร่ขายกับ แม่ค้าหรืออะไรเพราะว่าเราจะมีลูกค้าประจำที่เขาทานไม้ผลไม้ของเราแล้วเนี่ยเขาจะรู้ว่ารสชาติของเราดีคือถ้าเห็นหน้าเนี่ยการันตีได้ว่าของสวนนี้อร่อย
เรียกว่ามาจับมาจองกันเลยว่างั้นเถอะฉันไม่ต้องเล่ขายข้างนอกแล้ว
ค่ะ ค่ะค่ะก็คือเราจะมีลูกค้าประจำที่จะสั่งบริษัทต่างๆที่ทานอยู่ประจำเนี่ยถึงเวลาฤดูออกผลปุ๊บเนี่ยเราโทรไปบอกเขาว่าเราจะมีของหรือวันไหนอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะไปขายได้แล้วพอเห็นหน้าก็จะรู้ว่าของสวนนี้อร่อย
ค่ะ อ่า
รับรองคุณภาพแล้วก็ไม่ต้องกลัวความเสียหายอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะแล้วถ้าเพื่อนๆชาวเกษตรกรที่รับฟังคุณตาอยู่ตอนนี้อยากจะโทรมาพูดคุยสอบถามนะคะมาเห็นผลผลิตดีเหลือเกินนะคะ
ค่ะ ก็ยินดีค่ะ
ค่ะอย่างนั้นรบกวนขอเบอร์โทรศัพท์คุณตาหน่อยค่ะ ค่ะ
081-762-1291 จะให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่สนใจกับเกษตรกรชาวสวนทั่วๆไปที่อยากมีผลผลิตที่ดีรสชาติของผลไม้ของเราดี
ค่ะ
ผลไม้ของเรามีคุณภาพรสชาติเมื่อรสชาติของเราดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
คือคนที่เขาทานแล้วเนี่ยเขาติดใจก็จะสั่งเราทุกปี